ข้ามันลูกทุ่งข้านอนมุงสีสายผูกด้วยเชือกจูงควาย เอ็นกายแล้วสิ้นลำเค็ญ
สวัสดีครับ วันนี้ช่างขามมีดเดินป่าก็มารีวิวนะครับ ส่งงานนะครับ งานสั่งทำนะครับ อันนี้เป็นมีดพกเล็กนะครับ ด้ามไม้ประดู่ฝักไม้สักทองนะครับ อันนี้นะครับใบมีดยาว น่าจะแปดนิ้วครึ่งนะครับ น่าจะประมาณ แปดนิ้วครึ่งนะครับ ท้องกว้างก็ประมาณ สามเซนครึ่งนะครับ หรือว่า นิ้วนะครับ นิ้วสองหุ่นนะครับ นะครับ อันนี้สนใจสั่งทำได้นะครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบ รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ มีดพกสั้นนะครับ นะครับ ฝักแน่นเลยนะครับ ไม่ตก เดี๋ยวเรามาทดสอบความคมกันนะครับ นะครับ คมหวานเลยนะครับ สนใจสั่งทำได้นะครับ ทางโทรศัพท์หรือทางไลน์นะครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท รวมส่งเก็บเงินปลายทาง รับประกันตลอดอายุการใช้งานครับผม